สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ paakie จะมาทำ challenge สุดท้าทายในการสร้างบ้านกันค่ะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นบ้านได้ไหมเอาเป็นว่าก็สิ่งที่ paakie จะสร้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ doll house ค่ะ คล้ายๆบ้านตุ๊กตานะ เนื่องจากในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เป็นเทศกาล Pride Month ค่ะ เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของคนกลุ่มหลากหลายทางเพศ Pride Month นะคะถูกจัดขึ้นตลอดเดือนมิถุนายนของทุกปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายนค่ะ ซึ่งปีนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลนี้หลายแห่งทั่วโลกค่ะ รวมไปถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งเวลาถึงเทศกาล Pride Month ที่ไรนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปธงนะคะ เป็นสีสายรุ้งนะคะ เป็นสัญลักษณ์การเคลื่อนไหวเพื่อความหลากหลายทางเพศค่ะ ก็สีต่างๆนะคะ ก็จะบ่งบอกด้วยถึงความหมายต่างๆนะคะ ที่อยู่ในชุมชน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ค่ะพี่กี้ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียนะคะสำหรับโจทย์ในการนะคะร่วมเฉลิมฉลองสำหรับเทศกาล Pride Month ในปีนี้ค่ะ นั่นก็คือการเลือกสีธงนะคะ ต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นห้องต่างๆใน The Sims สี่ นั่นเองค่ะ นอกจากธงสีรุ้งนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศแล้วค่ะ ก็ในแต่ละกลุ่มวิถีเนี่ยก็จะมีธงสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีสีสันแล้วก็ความหมายที่แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งในเกม The Sims สี่ เองเนี่ยก็จะมีธงนะคะของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ด้วยนะ ที่อยู่ในเกมนะคะ พี่กี้ก็เลยเลือกนะคะออกมา สิบ เพศ สิบ ธงนะคะ ก็เป็น challenge ขนาดย่อมๆกันแล้วกันนะคะ มากันที่ห้องแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือธงเลสเบี้ยนค่ะ เลสเบี้ยนนะคะ เป็นบุคคลที่เป็นเพศหญิงและรักใคร่เพศหญิงด้วยกัน หรือหญิงรักหญิงนั่นเองนะคะ ธงเลสเบี้ยนเนี่ยแบบเจ็ดแถบสีที่เห็นกันในปัจจุบันถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเอมิลี่เกวนค่ะ เป็นบล็อกเกอร์ชื่อดัง ซึ่งมีด้วยกันเจ็ดสีนะคะ โดยแต่ละสีก็จะมีความหมายดังนี้ค่ะ สีส้มเข้ม Dark Orange นะคะ เป็นตัวแทนของความไม่สอดคล้องทางเพศ หรือ Gender Non-Conformity ค่ะ สีส้ม Orange เป็นตัวแทนของความเป็นอิสระ Independent สีส้มอ่อน Light Orange เป็นตัวแทนของชุมชน Community สีขาว White เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์อันเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิง Unique Relationship to Womanhood สีชมพู Pink เป็นตัวแทนของความสงบและความสงบสุข Serenity and Peace สีชมพูเทา Dusty Pink เป็นตัวแทนของความรักและเพศ Love and Sex และสีดอกกุหลาบเข้ม Dark Rose เป็นตัวแทนของความเป็นผู้หญิง Femininity ค่ะ สีสันในห้องนี้นะคะ ก็จัดว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่สีชมพูแล้วก็ไปถึงสีส้มนะคะพี่กี้ก็พยายามเปิดฟิลเตอร์ แล้วก็จับหาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะมา matching กันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแรกที่สร้างด้วยนะคะ ก็อาจจะยังงงๆกงๆนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ ภาพรวมออกมาก็น่ารักดีนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสีสันนะคะ เท่าที่ในธงมีนะ แล้วก็พยายามจะให้ match มากที่สุดนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่กี้ก็ทำใน stream หมดเลยนะคะ ทุกห้องทั้ง สิบ ห้องนะคะ แต่ว่าเอามาตัดลง speedbuild เพราะว่าอยากจะนะคะให้ดูคอนเซปต์ของแต่ละห้องว่าพี่กี้คิดยังไง หรือว่ามองมันยังไงนะคะ ด้วยความที่ตอนสร้างนะคะใน stream เนี่ยห้องเนี่ยมันไม่มีหลังคานะคะ แล้วก็ไม่มีผนังบางส่วนแสงธรรมชาติที่อยู่ในเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างแสบตามากๆเลยนะทุกคน ก็มีการแบบปรับเวลาอะไรเงี้ยหลายครั้งเพื่อให้แบบว่าดูเงาดูแสงนะคะ แล้วก็ไฟที่ติดเนี่ยก็จะเป็นไฟผนังเท่านั้นนะคะ ก็เลยเกิดความแบบแสบตาตอน stream มากๆนะคะ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญนะคะ เราก็ค่อยๆทำกันไปค่ะ พี่กี้ก็ตกแต่งนะคะ ในส่วนของสุดท้ายตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าติดไฟเข้าไปนะคะ ก็จะต้องแบบว่าเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนนิดนึงเพื่อที่จะได้เห็นแสงไฟนะคะเออเมื่อกี้ตกแต่งเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดหน่อยค่ะ เอาต้นไม้มาใส่นะคะ เพิ่มความสดชื่นในห้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่หน้าต่างเข้าไปด้วย ตรงนี้ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนใน stream นะคะ ว่าให้ใส่หน้าต่างเข้าไปใส่ผ้าม่านสีส้มอ่อนๆลงไปด้วยนะคะ ห้องนี้ก็สำเร็จเสร็จดีเรียบร้อยค่ะ มากันที่ห้องต่อมานะคะ เป็นสีจากธงไบเซ็กชวลค่ะไบเซ็กชวลนะคะ เป็นบุคคลที่รักใคร่ได้ทั้งเพศชายและทั้งเพศหญิง หรือรักได้ทั้งชายและหญิงไมเคิลเพจนักเคลื่อนไหวออกแบบธงไบเซ็กชวลขึ้น เพื่อต้องการสร้างความตระหนักและเน้นย้ำว่ากลุ่มไบเซ็กชวลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้มีความหลากหลายทางเพศ โดยใช้การซ้อนกันของสีที่มักถูกใช้แทนเพศ นั่นก็คือสีชมพูค่ะ ที่ถูกมองว่าเป็นสีของเพศหญิง และยังเป็นตัวแทนของการดึงดูดเพศเดียวกัน และก็สีน้ำเงินที่ถูกมองเป็นสีของเพศชาย และยังเป็นตัวแทนของการดึงดูดคนต่างเพศ เมื่อมาผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นสีลาเวนเดอร์ค่ะ ที่อยู่ตรงกลางของทั้งสองสี แสดงถึงการดึงดูดทั้งสองเพศ ห้องนี้นะคะ สีสันคล้ายๆ ห้องเมื่อกี้แต่จะมีสีน้ำเงินเข้ามา paakie เลือกเฟอร์นิเจอร์อันแรกเป็นเตียงค่ะ แล้วก็ไปเจอเตียงนี้ที่สีแบบใช่กับธงเลยนะคะ มันมาจาก Little Campers Kit ค่ะ แล้วมันก็มีกลิ่นอายของความเป็นแบบตั้งแคมป์เป็นเตียงแบบว่าไม่ใช่เตียงจริงจังอะนะคะ paakie ก็เลยจัดเลยค่ะ outdoor retreat นะคะมาด้วยนะคะทำเป็นห้องของคนที่ชอบแคมป์นะคะ มีเตาไฟในห้องแล้วก็มีเก้าองเก้าอี้นะคะ เต็มที่เลย แล้วก็ใส่กำแพงเข้าไปค่ะลายนี้น่ารักมากๆเลย โทนสีมันดูเป็น magic เนาะมันดูแบบว่าน่ารักมาก แล้วใส่ของกระจุกกระจิกค่ะบนหัวเตียงก็จะเป็นลักษณะแบบว่าอ่า s'more อะไรแบบนี้นะคะ ที่เอาไปปิ้งกินตอนเราแคมป์ใช่ไหมคะ มีกระตงกระติกน้ำอะไรเต็มที่เลยนะคะ ชอบห้องนี้มากๆเลยนะ แล้วก็ถือว่าเป็นห้องที่ทำแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ ห้องต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของธง transgender ค่ะ ก็จะแบ่งนะคะเป็น trans woman นะคะ บุคคลที่มีสำนึกทางเพศหญิง แต่มีเพศกำเนิดเป็นชาย ก็เรียกว่าผู้หญิงข้ามเพศ แล้วก็บุคคลที่มีสำนึกทางเพศชาย แต่มีเพศกำเนิดเป็นเพศหญิง ก็เรียกว่าผู้ชายข้ามเพศนะคะ แต่รวมๆแล้วเนี่ยก็เรียกว่า transgender นะคะ ธง transgender ออกแบบโดยโมนิก้าเฮมส์ค่ะ เป็นนักเขียนและก็นักเคลื่อนไหวข้ามเพศชาวอเมริกัน ธง transgender ประกอบไปด้วย สาม สีค่ะ ก็คือสีฟ้าที่มีความหมายแทนเด็กผู้ชาย สีชมพูที่มีความหมายเป็นเด็กผู้หญิง และมีสีขาวนะคะ อยู่ตรงกลางเป็นตัวแทนของผู้ที่กำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเพศค่ะ ผู้ที่ไม่ระบุเพศและก็ intersex นั่นเองค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ paakie ก็เลือกเป็นห้องรับแขกค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นเลย สีก็จะหวานๆเลยค่ะ เป็นพาสเทลนะคะ เน้นที่สีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีขาวจะเยอะหน่อยนะคะ ตามสีธงเลยค่ะ ข้าวของส่วนมากก็จะเป็นของจาก Parenthood นะคะ จะเป็นโต๊ะใต้ทีวี หรือจะเป็นโต๊ะตรงกลาง Coffee Table เนี่ยมันจะเป็นเซตเดียวกันเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้นะคะ แล้วก็ดู homey อีกแล้วค่ะ ติดหน้าต่างเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเออเวลาติดหน้าต่างแล้วมันน่ารักดีนะนะคะ แล้วก็นี่แอบก๊อปพื้น <laughs> ด้านบนห้องมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พรมเข้าไปนะคะ ตัดสีขาวเข้าไป ก็ดูน่ารักหน่อมแนมมากเลย อ่าห้องนี้ก็เป็นห้องหวานๆอีกห้องนึงค่ะส่วนมากสีธงมันก็จะมาเป็นสีชมพูนะคะมันเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องเพศอยู่แล้วนะเพศฝั่งผู้หญิงผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะ ห้องถัดมาค่ะเป็นสีธงจาก non-binary บุคคลที่มีสำนึกทางเพศสภาพที่ไม่ใช่ทางเพศสภาพชาย และไม่ใช่ทางเพศสภาพหญิง เป็นคนที่ไม่รับว่าเป็นเพศชายหรือหญิง ไม่มีสำนึกความเป็นชายหรือหญิง เขาคิดว่าเป็นเพียงบุคคลหนึ่ง ที่ไม่ได้ยึดโยงสิทธิหญิงหรือชาย อย่างว่ากันด้วยเรื่องสิทธิหน้าที่ที่จะต้องตั้งคำถามว่าทำไมผู้ชายต้องไปเกณฑ์ทหาร และทำไมผู้หญิงถึงไม่เกณฑ์ทหาร คายโรแวนผู้ใช้งาน Tumblr ได้ออกแบบธง Non-Binary เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นธงสี่สีประกอบด้วยสีเหลือง เป็นตัวแทนของกลุ่มเพศวิถีที่อยู่นอกเหนือจากความเชื่อว่าโลกมีเพียงแค่สองเพศ Binary สีขาวเป็นตัวแทนของทุกเพศ สีม่วงเป็นตัวแทนของกลุ่มที่มีเพศแบบผสมผสานระหว่างชายกับหญิง a male and female mix สีดำเป็นตัวแทนของกลุ่มคนไม่ระบุเพศหรือไม่มีเพศค่ะ บอกเลยว่าห้องนี้นะคะ ตอนแต่งเนี่ยสนุกอีกแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาในรูปแบบแบบสีสุดจ้าบใจนะคะ เหมือนในธงเลยค่ะข้าวของส่วนมากมาจากแพ็คมอชิโน่นะคะกำแพงเอยโซฟาเอยนะคะ ลงตัวด้วยสีเหลืองขาวดำม่วงมากๆนะคะเมื่อกี้ก็เสริมสีม่วงเข้ามาแล้วก็ตกแต่งนะคะ เป็นมุมเล้าส์นะคะ ไว้นั่งพูดคุยกันจะออกเป็นแนวห้องแบบศิลปะหน่อยนะคะ ด้วยดีไซน์ด้วยฉากหลังด้วยอะไรแบบนี้ก็สอดคล้องกันดีนะคะเมื่อกี้ก็ใส่ไฟเข้าไปตรงนี้เพิ่มความสว่างแล้วก็ความเหล่ท่อของห้องนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยแตกต่างแล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เมื่อกี้ไม่เคยทำเหมือนกันนะห้องนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เท่มาก มาถึงห้องที่ห้าแล้วนะคะสำหรับธง gender queer ค่ะ บุคคลที่มีสำนึกทางเพศสภาพนอกกรอบเพศชายและเพศหญิง เป็นสำนึกทางเพศนอกกรอบวัฒนธรรมการดำรงชีวิต ยกตัวอย่างคำถามว่าทำไมผู้ชายต้องแข็งแรง ทำไมผู้ชายร้องไห้ไม่ได้ อ่อนแอไม่ได้ ทำไมผู้หญิงต้องเป็นแม่บ้าน มาริลินร็อกซี่ ช่างภาพและตากล้องได้ออกแบบธง queer รูปแบบที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ก่อนที่จะมีการอัปเดตสีใหม่ในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า ธง queer มีด้วยกัน สาม สีคือสีลาเวนเดอร์ เป็นสีที่ผสมมาจากสีฟ้าและสีชมพู ที่ถูกมองว่าเป็นสีของเพศชายและเพศหญิง โดยเป็นตัวแทนของ queer ที่ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นคำพูดในเชิงเหยียดหยามกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ตามความหมายดั้งเดิมที่แปลว่าแปลกประหลาด สีขาวเป็นตัวแทนของความเป็นกลางทางเพศ และไม่มีเพศ เช่นเดียวกับในธงของ transgender ค่ะ สีเขียวเข้มเป็นสีตรงข้ามกับสีลาเวนเดอร์ ตัวแทนของกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบสองเพศ binary จะบอกว่าห้องนี้คู่สีจับยากมากเลยนะคะ ก็ม่วงกับเขียวแบบเนี้ย ข้าวของในซิมเนี่ยส่วนมากก็เขียวเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เขียวอ่อนมากมายอะไร มันก็จะเป็นเขียวเข้มค่ะ ซึ่งก็พยายามจับ match แล้วห้องมันก็เลยออกมาเป็นโทนแบบเรโทรแบบนี้ไม่รู้ว่าเรียกเรโทรได้หรือเปล่า แต่ว่ารวมๆห้องนี้ก็เป็นห้องหนึ่งที่น่ารักแจ่มใสใช่นะคะ ออกมาแบบเกินความคาดคิดเหมือนกันนะ ห้องนี้ค่ะเป็นธงจาก intersex ค่ะบุคคลที่มีเพศทางชีววิทยาที่ไม่ชัดเจนระหว่างเพศชายกับเพศหญิง คือเป็นคนที่มีอวัยวะเพศชายและหญิงในคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการหลบนอกหลบในนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของทางการแพทย์ธงของกลุ่ม intersex หรือภาวะเพศกำกวม ออกแบบโดยมอร์แกนคาร์เพนเตอร์แห่งองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนสำหรับผู้ที่มีภาวะเพศกำกวมแห่งออสเตรเลีย Intersex Human Rights Australia ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ธงมีวงกลมสีม่วงอยู่ตรงกลางพื้นหลังที่เป็นสีเหลืองโดยสีเหลืองและสีม่วงนั้นเป็นสีที่ไม่ได้ถูกใช้แทนเพศต่างๆ อีกทั้งในอดีตยังเคยใช้เป็นสีของกลุ่ม intersex อยู่แล้ว ส่วนวงกลมมีความหมายถึงความสมบูรณ์ ความเต็มเปี่ยม และศักยภาพของกลุ่ม intersex ค่ะ ห้องนี้มาสองเฉดสีนะคะ ก็คือสีม่วงกับสีเหลืองค่ะ สีก็ค่อนข้างฉูดฉาดมากเลยนะคะ พี่กี้ก็เลือกเป็นห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนเหมือนห้องนอนวัยรุ่น character เหมือนแบบ street หน่อย สีมันฉูดฉาดมากเลยนะคะ ผนังก็เอาแบบลองเอาตู้คอนเทนเนอร์มานะ เป็นลายตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เนี่ยเอาพวกแบบภาพ mural ต่างๆ พวกพ่นสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยมาวางนะคะ เพิ่มความแบบ นะเหมือนวัยรุ่นหน่อย แบบแก๊งๆหน่อย <laughs> แบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นห้องหนึ่งที่สนุกมากๆเลยทำออกมาแล้วแล้วแบบดูมันนะดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ห้องนี้ค่ะเป็นธงจาก pansexual บุคคลที่รักใคร่ได้ทุกเพศสภาพและไม่ให้ความสำคัญกับเพศสภาพ เป็นการรักในตัวตนของคนคนหนึ่งไม่ว่าเขาจะเพศอะไร Jasper V ผู้ที่ระบุว่าตัวเองเป็น queer non-binary ออกแบบธง pansexual ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ เป็นช่วงที่ pansexual กำลังเป็นที่พูดถึงในอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะใน Tumblr และก็ในกลุ่มคนรุ่นใหม่ สำหรับธงของ pansexual นะคะ เป็นธงสามแถบ ประกอบด้วยสีม่วงแดง มาเจนต้า เป็นตัวแทนของผู้ที่ระบุว่าตัวเองอยู่ในสเปกตรัมของเพศหญิง โดยไม่คำนึงถึงสรีระทางเพศ สีเหลืองเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ระบุตนเป็นเพศวิถีอื่นๆ ที่ไม่ใช่ชายหรือหญิง และสีเขียวแกมน้ำเงิน cyan เป็นตัวแทนของผู้ที่ระบุว่าตัวเองอยู่ในสเปกตรัมของเพศชาย โดยไม่คำนึงถึงสรีระทางเพศ มาถึงไอเดียห้องนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าสีสันมาขนาดนี้ ก็เลยนะคะเลือกการตกแต่งนะคะแบบ maximalism นะคะ ที่มันอยู่ขั้วตรงข้ามกับ minimal ใช่ไหมเอาลายมาชนลายค่ะ เอาสีมาชนสีให้มันระเนระนาดกันไปเลยนะคะ ก็ห้องนี้เป็นห้องที่สีฉูดฉาดแต่ว่ามีความลงตัวมากๆเลยนะคะ แต่งไปแต่งมาก็รู้สึกว่าเออภาค Decor to the Max Kit เนี่ยได้เอามาใช้แล้วก็นะแล้วมันก็ออกมาดูสวยดูเท่มากๆเลยนะคะ ทุกคนสีแบบตอบโจทย์ตอบใจ <laughs> ห้องต่อมาค่ะเป็นสีจากธง Agender บุคคลที่ไม่ระบุสำนึกทางเพศสภาพของตน คือคนที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเพศอะไร และไม่อยากรู้ด้วยว่าตัวเองเป็นเพศอะไรค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Slum X หนึ่งในผู้ใช้งาน Tumblr ได้ออกแบบธง Agender ซึ่งมีลักษณะเป็นธงเจ็ดแถบที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ประกอบด้วยสี่สีค่ะ มีสีดำและสีเทานะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มไร้เพศ lack of gender สีขาวเป็นตัวแทนของกลุ่มกึ่งไร้เพศ semi genderless และสีเขียวค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่ม non binary สำหรับห้องนี้นะคะ paakie ตัดสินใจที่จะทำเป็นห้องครัวค่ะ เพราะว่าห้องก่อนๆหน้านี้ที่ทำมาก็เป็นห้องนอนนะคะ ก็เยอะอยู่ แล้วก็ห้องนั่งเล่นต่างๆ ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเออโทนสีเนี้ยมันเป็นดำขาวเทาอ่ะ มันก็เล่นง่ายอยู่นะคะ จริงๆแล้วสีมันก็จะเป็นแบบแบบพวก cabinet หรือเคาน์เตอร์ต่างๆ มันก็ based on สีดำเป็นสีพื้นอยู่แล้ว แล้วก็เลือกอย่างเงี้ยค่ะเป็น modern เข้ามานะคะ พวก cabinet พวกเคาน์เตอร์นะ แล้วก็ผนังหรือว่าพื้นเนี่ยก็ไปเล่นสีเขียวแทนนะคะ เพราะในโทน Agender เนี่ยมันจะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ นี่พื้นพี่กี้ก็อันนี้ก็ดูสนุกดีพี่กี้ชอบมากเลยนะคะแล้วก็วางโต๊ะเข้าไปหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็น modern หน่อย แล้วก็เลือกเก้าอี้เรียบๆสีดำนะคะ มาเป็นโซนกินข้าวไว้ด้วยอยู่ในห้องครัวกันไปเลยค่ะ แล้วก็ในห้องครัวนะคะที่รู้ๆกันดี มันก็จะมีของ clutter เยอะค่ะพี่กี้ก็ขยันใส่ของนะคะ คือมันเป็นความสุขของพี่กี้จริงๆนะกับการ วางของกระจุกกระจิกนะคะ เพื่อแบบว่าดูมีคนใช้งานอะไรมีซิมใช้งานอะไรแบบนี้นะคะพี่กี้ก็ตกแต่งก็ใช้เวลากับห้องเนี้ยนะคะ ใน stream ค่อนข้างแบบนานประมาณนึงเลยนะคะ เพราะของมันเยอะนะคะ ในห้องครัวมันก็ต้องมี utensil แบบมีข้าวของเครื่องใช้ใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยค่ะติดชั้นเข้าไปนะคะ จากแพ็คใหม่นะคะ จะใหม่ได้ไหมนี้มันไม่ใหม่แล้วเนาะนะคะสำหรับเอ่อ Greenhouse Heaven Kit นะคะ คือตัวชั้นเนี่ยใช้ได้หลายสถานการณ์เลยนะ paakie ชอบมากพี่กี้ก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งต่างๆ นานาบนโต๊ะนะคะ ดอกมงดอกไม้สักนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปหลัง cabinet นะคะ เพื่อเพิ่มความแสงสว่างนิดหนึ่งซ่อนไฟไว้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นธงของ Pangender ค่ะ Pangender นะคะเป็นบุคคลที่มีสำนึกทางเพศสภาพที่หลากหลายขยายออกไปไม่มีสิ้นสุด เป็นอีกเพศที่มีสำนึกทางเพศลื่นไหล และสามารถแสดงออกมาได้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันคำว่า Pangender นะคะ ปรากฏขึ้นครั้งแรกในคำนำของหนังสือ The Flock ค่ะ ซึ่งเป็นนวนิยายของคุณลินฟิลสันนะคะ คือหนังสือเนี่ยก็จะพูดถึงการมีชีวิตอยู่กับความผิดปกติของตัวตนที่ไม่เชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ความไม่สอดคล้องทางเพศ ซึ่งคำคำนี้นะคะ ก็ในปัจจุบันก็ยังเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็เพิ่งเริ่มนะคะ ปรากฏใน Gender Wiki ต่างๆในปี สองพันสิบห้า ด้วยเหตุผลนี้นะคะ ชุมชน Pangender ก็ยังจะมีค่อนข้างขนาดเล็กอยู่ สำหรับความหมายของสีธง Pangender นะคะ สังเกตดูว่าสีของธงจะเป็นสีอ่อนแล้วก็สว่าง เพราะว่ามีสีขาวเนี่ยเข้าไปผสมด้วย ในความหมายของสีขาวเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกๆเพศรวมกันก็กลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนสีเหลืองอ่อนนะคะ หมายถึงเพศทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงแล้วก็เพศชาย สีแดงอ่อนนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนเพศที่เกี่ยวข้องกับ binary เพศชายและก็เพศหญิง ส่วนสีม่วงอ่อนๆนะคะ ก็หมายถึงการเปลี่ยนและการรวมกันของเพศหญิงและเพศชายค่ะ สำหรับสไตล์ห้องนี้นะคะ paakie เลือกเป็นห้องแต่งตัวค่ะ โดยใช้นะคะ stack เนี่ยค่ะ ตู้ stack ของ Dream Home นะคะ มาต่อต่อกัน แต่ว่าเลือกเป็น stack โค้งนะคะ เพราะว่ามันดูน่ารักนุบนิบนะคะ แล้วก็จะมีสีสีเหลืองด้วยนะคะ ตรงชั้นขาวตัดกับเหลืองแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก จากภาพ Dream Home นะคะ ผนังต่างๆก็ใช้เป็นพาสเทล Pop Kit ค่ะ เพราะว่านะคะ โทนสีหวานจ่อยหวานเจี๊ยบนะคะ น่ารักมากเลย ส่วนโซฟาตัวนี้นะคะ ก็เอามาผสมเป็น Niffy Knitting ค่ะ ใส่เข้ามาให้มันดูแบบเออมีสีตัดกับผนงผนังกันเข้าไปนะคะ แต่ว่าสไตล์นี้ก็คือสาวหวานคาวาอี้กันเลยนะ มาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นสีจากธง asexual ค่ะ asexual นะคะ บุคคลที่ไม่ให้ความสำคัญกับความใคร่ มีเพียงความรักเท่านั้น เป็นคนที่รักแต่ไม่มุ่งหวังเรื่องเพศสัมพันธ์ จะมีหรือไม่มีก็ได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เครือข่ายการศึกษาและการรับรู้ถึงการมีอยู่ของกลุ่ม asexual หรือ เอ วี อี เอ็น Asexual Visibility and Education Network เอ วี อี เอ็น ได้จัดการประกวดออกแบบธงเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของกลุ่ม โดยแบบที่ชนะเลิศคือธงสี่แถบ ที่มีสีดำเป็นตัวแทนของความเป็น asexual สีเทาเป็นตัวแทนของพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างเพศและ asexual สีขาวเป็นตัวแทนของเพศ สีม่วงเป็นตัวแทนของชุมชน สำหรับห้องสุดท้ายค่ะ paakie ก็เลือกเป็นห้องน้ำค่ะ เพราะยังไม่ได้ทำเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าโทนสีของธงนี้นะคะ ก็น่าจะไปได้กับห้องน้ำนะคะ ก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ พวกเคาน์เตอร์แล้วก็ cabinet ต่างๆเป็นสีดำค่ะ แล้วก็เลือกวอลเปเปอร์ตัวนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นสีม่วงนะคะ มีลูกเล่นนะ ไล่สีแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆด้วย มุมตรงนี้นะคะ paakie ก็จะทำเป็น station นะคะ เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็จะใส่กระจกเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณนี้ด้วย พี่กี้ก็นะคะวางข้าวของต่างๆลงบนเคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็ใต้เคาน์เตอร์ยัดเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นข้าวของแบบที่ใช้ในห้องน้ำค่ะ ผ้าขนหนูต่างๆ ขวดเขิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จาก Bathroom Clutter Kit ก็ใส่เข้ามาด้วยสำหรับเทียนตรงนี้นะพี่กี้ก็เออวางไว้เป็นแบบโรแมนติกโรแมนติกนะคะ ใส่เทียนหอมเข้าไปด้วยวางไปนะคะ ตรงมีดอกกุหลาบโปรยปลายบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยใส่โหลของภาคบุ๊กนุกคิดเข้าไปด้วย น่ารักนะคะ อันนี้ใช้แบบ adapt ใช้ได้หลายสถานการณ์เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้ก็ยังใส่ของอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยใส่เสื้อไป เสื้อคลุมอาบน้ำสักสองตัวนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมในห้องนี้นะคะ ด้วยต้นไม้แล้วก็ไฟต่างๆนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำที่ดูสีสันนะ สวยงามนะคะ สนุกสนานเหมือนเดิมเลย และนี่คือทั้งหมด สิบ ห้อง Pride Month สองพันยี่สิบสาม Challenge ของพิกกี้ในปีนี้นะคะ เย้ สนุกมาก ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จริงๆพิกกี้ก็สร้างใน stream นะคะสาม สาม stream เลยนะคะ แล้วก็เอามาตัดให้ท่านผู้ชมดูในคลิปนี้ค่ะ ถ้าถูกใจชอบใจอะไรยังไงกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้าไปในแกลเลอรี่ของพิกกี้ได้ใน description นะคะ มีชื่อแกลเลอรี่ของพิกกี้อยู่ เข้าไปโหลดมาดูมาตามมาเล่นกันได้เลยนะคะ Pride Month ไม่ได้เป็นเพียงการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส เท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความเท่าเทียมกันในสังคมที่ทุกคนควรจะได้รับค่ะ คนทุกคนมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ